มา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  หัดขับรถไถนา แล้วก่อนกะ เป็นยามตามบริษัท อยู่ทางกรุงเทพพุ่นละ พอป่วย ก็ได้ได้ออกงาน ลูกชายตาลัด อายุกะโอ้สามสิบกว่าปีแล้วล่ะ แต่คนกะคือว่าละครับคน บ่เคยจับ กะบ่เป็นคือว่านั่นล่ะ ไปไปไป คำมันความก็สิฮู้ดอกว่ามันความนะ ความก็ซ่อมมันละ ลากพื้นไปเผาถ่าน เพราะว่าตลาดเพิ่นมักมักเผาถ่านนะครับ เพิ่นบ่ค่อยได้ซื้อ ถ่านมาใส่ดอก ทราบผมมารู้จักกะหลายปีแล้ว เพิ่นมักไอ้ เฮ็ดใส่เอง คันบ่พอมาจังบ่ได้หาซื้อหลาย พูดนะครับเตาถ่านอยู่ข้างล่าง มือใหม่ก็ค่อยไปจังซี่แหล้ว มื้อเช้านี่กว่าสิสตาร์ทเครื่องได้ก็โอ้ ใช้เวลาอยู่เด้ ยามมันตีปากเนาะเวลามันหลุดมา คนบ่เคยจับบ่เคยไปคือว่านั่นแหละ ไปเลยไปเลยครับมันคอมมันก็คือมันคอมหันละ ระวังตอนมีเบรกกันแล้วตอนสิฮอดเตานะ พอเบรกกันบ่มี ยังเก่งอยู่พุ่นละครับแคมลงให้หน้าพุ่นละย่านกองอ้อยๆอยู่พุ่นละ เสือกเสือกเสือกเอาเสือกขึ้นนะ อยู่ขวามือนะ เสือกย้อนเสือกย้อน นี่ครับต่อท่าน ต้องมาซ่อมแซมอีก เมื่อวานนี่หมอไปออกมาทางแล้วล่ะ นี่มองคนเผา น้ำออกมาดับกับยีนองซ่าหน่อยนี่ครับมีปลาด้วยครับอยี่นี่มีปลา โอ้ดอกบัวไหม สีชมพูองตรงเห็นเนาะ เอาดีๆเด้อดีๆเด้อ โอ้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  โอ้ยคือสิเก่งครับเนาะ
สรุป บ่กล้าขับลงครับ ผมได้ไปขับให้ แกย้านรถคว่ำ หมวกก็บ่ได้มาครับ แดดก็ร้อน ไปเบิ่งครับ เอารถอีแต๊กลากฟืนมาแต่ในบ้านครับ ออกมาเผาถ่าน อยู่ปลายนา ของตลาด นี่แหละครับที่ผมตัดสินใจลงมานำ เพราะว่าตอนกลับลำรถ รับรองว่าคว่ำแท้ครับ ถ้าให้แกขับเอง ผมก็เลยต้องตัดสินใจตามลงมา ไอ้รถบ่เสียหลายดอกครับ แต่ว่าคนเจ็บนี่ติครับมันอุก ตอนนี้ครับ ก็ได้ที่แล้ว
มาฮอดหม่องแล้วก็เอาลงครับ โอ้ยพี่น้องท่านใดน้อยังเผาถ่านเนี่ยตอนเนี้ย เมนต้องบอกเลยเด้อผู้ใดเผาถ่านขายนะ ทางนี้หายากหลาย สอบหนึ่งกับ โอ้บ่ถือเด้อครับซื้อก็ได้ ปีกายผมซื้อเบิดสองพันกว่าบาท เตาถ่าน สามปีแล้วเตาถ่าน ไม่ยัง ไม่หมากม่วงหน้าบ้าน ต้นมันตายบ่
ไม่เล่า
นี่จะเป็นบักม่วงไอ้ต้อย
ก็เล่านะ
พอดีเลยตัดบักม่วงแล้วดีกว่าทิม เอามาเผาถ่านใส่ เออกระเด็นถือโทรศัพท์เจ้าของหัน เอาออกกันออกกันมาอีแตก คนใหม่เอาเผาถ่าน อ่าครับสำนี้นะครับ